สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศที่น่าสนใจกันนะครับ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนายโดนัลด์ทรัมป์หลังจากพ้นจากตำแหน่งแล้วไปที่ไหนทำอะไร น่าสนใจนะครับ มี รายงานข่าวนะครับว่า นายโดนัลด์ทรัมป์นั้นเตรียมที่จะตั้งพรรคการเมืองนะครับซึ่ง พรรคการเมืองที่ว่านั้นเนี่ยนะครับ เขาจะตั้งพรรคตัวเองที่ชื่อว่า Patriot Party หรือว่าพรรครักชาติเพื่อที่จะกลับมาลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีในปีพ.ศ. 2567 นะครับ ข้อความที่มีการสื่อสารกันออกมานั้นก็คือว่า we will be back in some form have a good life นะครับเราจะกลับมาในแบบใดแบบหนึ่งขอให้มีชีวิตที่ดี ซึ่งเป็นประโยคที่นายโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้กล่าวกับผู้สนับสนุนก่อนหันหลังลงจากเวทีและก็เดินทางกลับสู่ปาล์มบีชฟลอริดาเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2564 นะครับอาจจะเป็นคำกล่าวทิ้งท้ายที่ก่อให้เกิดความวิตกกังวลสำหรับใครหลายคนที่รู้จักเกินพอ นะฮะกับภายใต้ คนที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ เพราะก็ไม่มีใครรู้ว่าทรัมป์นั้นจะหมายความว่าอย่างไร แต่ล่าสุดนั้นเนี่ยครับสื่อของ สหรัฐอย่าง The Wall Street Journal ก็รายงานข่าวว่า ก่อนที่จะหมดวาระนั้นเนี่ยนะครับนายโดนัลด์ทรัมป์มีแนวคิดที่จะตั้งพรรคการเมืองใหม่ และตั้งพรรคเนี่ยนะฮะที่ชื่อว่า Patriot Party หรือว่าพรรครักชาติเพื่อที่จะกลับมาลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีในปีพ.ศ. 2567 และเขายังคงพูดเรื่องการตั้งพรรครักชาติในช่วงที่ออกจากทำเนียบขาวมาแล้วด้วย หลังจากนี้มาเนี่ยนะครับ ก็มีการเตรียมการแต่หลายคนก็สงสัยว่าแล้วมันจะเป็นไปได้ขนาดไหนที่นายโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะตั้งพรรคมาแข่งขัน ลงรับสมัครเลือกตั้งในสมัยหน้าเนี่ยนะครับเพราะระบบการเมืองของสหรัฐนั้นเป็นแบบสองพรรคมีรีพับลิกันและก็เดโมแครตซึ่งที่ผ่านมานโยบายและก็การบริหารประเทศค่อนข้างมีความชัดเจนแม้จะมีพรรคการเมืองอื่นที่เรียกกันว่าพรรคการเมืองที่3ที่ใหญ่ๆก็อย่างเช่น พรรคอิสรภาพนิยมพรรคกรีนหรือว่าพรรครัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับแต่มันก็ยังมีพรรคการเมืองยิบยิบย่อยๆกว่า40พรรคแต่พรรคการเมืองเหล่านี้ไม่มีความสำคัญมากนักในการเมืองสหรัฐ แนวคิดของนายโดนัลด์ทรัมป์เป็นสิ่งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับอดีตประธานาธิบดีทีโอดอร์ รูสเวลต์แห่งพรรครีพับลิกันหนึ่งในประธานาธิบดีผู้ได้รับความนิยมชมชอบสูงสุดในประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐเคยลงมือทำมาก่อนแล้วนะครับแต่ในที่สุดก็ไม่ประสบความสำเร็จ อดีตประธานาธิบดีรูสเวลต์เนี่ยเคยบริหารประเทศมาแล้ว2สมัย จากนั้นก็ออกจากพรรครีพับลิกันมาตั้งพรรคการเมืองของตัวเอง ชื่อว่าพรรคก้าวหน้า แต่ว่าพรรคก็ไม่ได้รับการเลือกตั้ง แล้วค่อยๆหายไปจากระบบศาลการเมืองโดยอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นเนี่ยในการที่นายโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะตั้งพรรคการเมือง ก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงพอสมควร การเลือกตั้งในสหรัฐนั้น ในการตั้งพรรคการเมืองก็ใช้เงินทุนสูงมาก เนื่องจากว่าหากลุ่มผู้สนับสนุนทางการเงินอาจจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับโดนัลด์ทรัมป์เพราะว่า จากกรณีที่มีคนไปบุกอาคารรัฐสภาเนี่ยนะครับ เพื่อคว่ำการลงมติรับรองคะแนน คณะผู้เลือกตั้ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นก็ ไม่พอใจการกระทำของนายโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ตัดความสัมพันธ์กับนายโดนัลด์ทรัมป์กันไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้นะครับก็ติดตามดูความเคลื่อนไหวของ อดีตผู้นำคนนี้ว่าจะตั้งพรรคการเมืองอย่างที่ มีการคิดกันเอาไว้วางแผนกันเอาไว้หรือไม่ แต่ว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์นั้นตั้งพรรคการเมืองก็ต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองก็ เป็นคนที่ มีเงินจำนวนมากเนี่ยนะครับ แต่ว่าตัวเขาจะยอมลงทุนมากมายขนาดนั้นหรือเปล่า หรือว่าจะมีใครกล้าที่จะเข้ามาสนับสนุนนายโดนัลด์ทรัมป์กับความบ้าระห่ำของเขาก็ติดตามดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ นี่เป็นเรื่องการเมืองในสหรัฐอเมริกาที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ